ครับวันนี้ผมจะพามาดูกระบวนการ ก่อสร้างอาคารพักอาศัย 5 ชั้นนะครับ เป็นอาคารคสลนะครับ หลังจากที่เราได้เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้อง เตรียมสั่งเหล็ก เตรียมดิวเข็มดิวปัญจันมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางหมุด เตรียมที่จะตอกเข็มได้เลยครับ ช่วงนี้เราก็เตรียม ตัดเหล็กผูกเหล็กอะไรได้เลยนะครับ ช่วงที่รอตอกเข็มนะครับ เมื่อตอกเข็มเสร็จเราก็มาขุดหลุม ตัดหัวเข็ม เทลีน แล้วก็หาศูนย์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเอานำเหล็ก footing ที่ได้เตรียมการไว้นะฮะเอามาติดตั้งอย่างนี้นะครับ ติดตั้งให้ได้ศูนย์อย่างนี้ครับ ก่อนที่จะเอาเสามาลงครับเสร็จแล้วก็เข้าแบบ เทคอนกรีตให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเทเสร็จก็ต้องเช็คดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่ามันได้ แนวดิ่งแนวระดับหรือเปล่านะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ทำการรื้อแบบนะครับ แล้วก็ตรวจดูให้เรียบร้อยว่ามันมี ที่ไม่สมบูรณ์หรือเปล่า ถ้าเจอก็ทำ